สวัสดีค่ะทุกคนสำหรับวันนี้นะคะก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Alochar Channel ค่ะ ค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพอจะมาบอกวิธีนะคะในการพิมพ์ด้วยเสียงด้วย iPhone กันค่ะทุกคน เวลาที่เราต้องนั่งพิมพ์นะคะบางทีแบบเมื่อยมือปวดมือนะคะ เราเนี่ยอยากจะกดนะคะแล้วก็พูดไปเลยแล้วก็ให้พิมพ์นะคะแล้วกดส่งอย่างเดียวเนี่ยจะต้องทำยังไงนะคะซึ่งใน iPhone เนี่ยสามารถทำได้นะคะหลากหลายแอปพลิเคชันเลยนะคะไม่ว่าจะเป็น Line Messenger นะคะตัว Facebook นะคะตัวโน้ตอะไรที่เราเนี่ยจะต้องพิมพ์นะคะทุกคนบอกเลยนะคะว่าใน iPhone เนี่ยสามารถทำได้นะคะแล้วก็เป็นเครื่องมือที่ติดมากับเครื่อง iPhone ของเราเลยนะคะบอกเลยว่าใช้งานง่ายมากๆเลยค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นนะคะที่เราจะไปดูวิธีการนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วนะแล้วก็ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งก็อย่าลืมกดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พลอยด้วยค่ะ ไปดูกันได้เลย โอเคค่ะทุกคนอันดับแรกนะคะพลอยขอเริ่มด้วยแอปพลิเคชัน Note ใน iPhone กันก่อนละกัน โดยปกติเนี่ยในโน้ตมันก็จะพิมพ์ได้เนาะแต่ว่าวันนี้ค่ะเราจะมาพิมพ์ด้วยเสียงกันค่ะทุกคน ซึ่งถ้าเพื่อนๆนะคะมองเห็นตัวแป้นด้านล่างของทาง iPhone นะคะจะมีรูปตัวไมโครโฟนอยู่ค่ะทุกคนก็ให้เรานะคะกดตัวไมโครโฟนไปได้เลยนะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเราก็พูดไปได้เลยค่ะ ว่าเราเนี่ยต้องการพิมพ์อะไรนะคะ ทุกคนอย่างวันนี้นะคะพลอยอาจจะกดไมค์ค่ะแล้วก็ลองพูดนะคะ สวัสดีวันนี้อยากกินอาหารเย็น นี่นะคะทุกคนพอเราเสร็จนะคะ เราก็กดตัวรูปไมค์ออกนะคะ ทุกคนนะนี่นะคะบอกเลยว่าแม่นยำมากๆนะคะเนี่ยสวัสดีวันนี้อยากกินอาหารเย็นแบบนี้นะคะ ทุกคนหรือว่านะคะเราจะลองอีกประโยคนึงก็ได้นะคะ วันนี้อาหารเย็นมีอะไรกินบ้าง เราก็จะเอาคำมาให้แล้วนะคะ อันนี้เนี่ยคือในแอปพลิเคชัน Note ค่ะทุกคน ลองเปลี่ยนกันบ้างนะคะ สมมติว่าตอนนี้เนี่ยกำลังคุยไลน์กับแม่เลยนะว่าเฮ้ยอาหารเย็นวันนี้มีอะไรกินบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองนะคะ เปลี่ยนไปในแอปพลิเคชัน Line กันบ้างค่ะทุกคน นี่นะคะเหมือนกันเลยนะคะทุกคน อันนี้พอเราเข้ามาอยู่ในแชท Line แล้วนะคะ ก็ให้เราเนี่ยกดเหมือนเราจะกดพิมพ์เลยค่ะ รูปไมโครโฟนด้านล่างค่ะ กดเลยนะคะ วันนี้อาหารเย็นมีอะไรกินบ้าง แต่พอแนะนำอย่างหนึ่งนะคะทุกคนว่าเวลาเรากดแล้วเนี่ยสมมติว่าเราพูดเสร็จนะคะแนะนำว่าให้เรากดไมค์ออกด้วยนะ เพราะว่าถ้าเพื่อนๆไม่กดไมค์ออกอะค่ะเขาจะเก็บประโยคทุกคำที่เราพูดเลยนะคะทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยกดแล้วอย่าลืมกดออกด้วยนะคะนี่นะคะทุกคนวันนี้อาหารเย็นมีอะไรกินบ้างนะคะแล้วเราก็กดส่งได้เลย เหมือนแบบว่าถ้าเรากำลังขับรถอยู่อะค่ะ คือตอนนั้นเนี่ยไม่สะดวกจริง ๆ ที่จะพิมพ์นะคะเราก็กดเป็นรูปไมค์เลยก็ได้นะ วันนี้ต้องส่งเอกสารอะไรบ้าง สำหรับใครไปทำงานอย่างเงี้ยอาจจะต้องมีการถามเรื่องเอกสารนะคะ เรากำลังขับรถอยู่อย่างเงี้ยค่ะ ก็ส่งเป็นคำพูดแบบนี้ก็ได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นใน LINE นะคะทุกคน เรานะคะมาอีกหนึ่งแอปพลิเคชันค่ะทุกคน อันนี้นะคะก็เป็น Messenger ละกันนะคะทุกคนนะ เพราะว่าเราก็ใช้กันอยู่บ่อยๆเนาะโอเคค่ะใน Messenger นะคะก็เหมือนกันเลยนะคะ เราก็กดนะคะไปที่ตัวแป้นพิมพ์เนาะ หลังจากนั้นนะคะก็กดตัวไมโครโฟนค่ะ วันนี้อากาศดีมาก อ่ะแล้วก็กดหยุดนะคะทุกคนนะอ่ะเขาก็จะมาแล้วค่ะวันนี้อากาศดีมากแล้วเราก็กดส่งได้เลย แบบนี้นะคะทุกคนนะมันก็จะสะดวกนะคะแล้วก็รวดเร็วมากเลยสำหรับใครที่ใช้ iPhone อยู่แล้วนะคะก็ไม่ต้องติดตั้งแอปพลิเคชันอะไรเพิ่มด้วยนะคะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะคะก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้ค่ะทุกคนซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่าไม่ได้ทำได้นะคะเฉพาะ3แอปพลิเคชันที่พลอยกล่าวไปนะแอปพลิเคชันไหนนะคะที่เป็นเกี่ยวกับการพิมพ์นะคะทุกคนที่เราต้องพิมพ์ส่งข้อความนะคะบอกเลยว่าฟังก์ชันนี้ใช้ได้หมดทุกแอปพลิเคชันเลยนะคะทุกคนนะก็สำหรับวันนี้ค่ะก็เอาวิธีดีๆมาฝากกันเอาไว้เท่านี้สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ของพลอยนะคะก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามกันไว้ด้วยส่วนถ้าใครนะคะอยากให้พลอยทำคลิปอะไรเพิ่มเติมคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างได้เลยค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็ไปแล้วค่ะทุกคนบ๊ายบาย